ครับ ก็10 ล้อติดอยู่นะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะเอาแมคโครไปช่วยนะครับเรามาดูนะครับ
ไปก็ได้
แมคโครก็จะไม่ไหวแล้วนะครับยุบนะครับ <laughs> พอมิดแท็กเลยนะครับ
โอ้โหตัวกินยัง กินไม่หมดหรอก
ลองดูนะครับ ไหวไหมนะครับ แมคโครก็ไม่ไหวนะครับ นี่ดับ โอ้โหดูนะ พอก่อนนะครับแมคโครบอกพอก่อนนะครับเดี๋ยว แมคโครหยับใหม่นะครับ โอ้โห ไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับ โอ้โหไปไม่ไหวเลยครับ เพราะว่ามันจมนะครับ แมคโครก็ดันไปจนสุดแขนนะครับ แมคโครก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะครับ โอ้นี่ครับมาดูรอยแมคโครขุดไว้นะครับความลึกนะครับได้ชั้นหนึ่งนะครับ อันนั้นเป็นน้ำนะครับแล้วก็ขุดมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ลึกบึ๋ง ก็คลิปนี้จะเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ สำหรับรถขึ้นไม่ไหวนี่นะครับ